ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดต่อว่า หลังจากที่เราเล่น ID มาได้จนถึงเลเวล 40 แล้วเนี่ย จะทำอะไรต่อนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเลเวล 15 นะครับ เลเวล 15ปุ๊บเราจะปลดล็อกเกี่ยวกับการอัญเชิญถูกไหมแล้วก็จะมาเลเวลที่ 30 นะครับเลเวล 30 เราจะได้ปลดล็อกไอ้ตรงด่านข่าวลับ หาของตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่งข่าวลับตรงนี้เนี่ย มันจะเอาไว้สำหรับหาของของเรานะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะเนี่ยนะครับของมันจะเยอะมากแล้วก็มีด่านเยอะมากๆเลยครับ แค่เพียงผ่านได้นะครับในแต่ละด่านจะมีทั้งหมด10ขั้นนะครับซึ่งของเยอะมากนะครับอันนี้ปลดที่เลเวล30แล้วก็หลักๆเลยจะอยู่ที่เลเวล40นะครับซึ่งตอนนี้ผมเลเวล40แล้วนะฮะแล้วผมตอนเนี้ยหลังจากขึ้นเลเวล40มานะครับ ก็มีตัวละคร6ดาว3ตัวแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่งได้ของจากกิจกรรมมานะครับเป็นสมุด EXP นะครับ อย่างที่บอกไปว่าไอของตรงเนี้ยนะครับที่มันสำคัญสำคัญเลยนะครับตรงนี้ นี่ไอ้นี่นะครับซึ่งมาซื้อได้สัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยควรจะซื้อไว้สำหรับผู้เล่นใหม่นะถูกนะครับและคุ้มมากไม่ต้องไปฟาร์มให้เสียเวลานะครับ รับของก่อนปึ๊บอันนี้เป็น quest ธรรมดาเลเวลใหม่ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมีของแจกเยอะนะสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะงั้นเนี่ยอย่าพลาดนะครับสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับอย่างแรกเลยเป็นระบบลูกศิษย์อาจารย์นะครับ นี่ระบบนี้นะครับได้ดารุมะ5ดาวได้มะดำได้ SRSP 1ตัวนะครับฟรีเพียงแค่ทำ quest พวกนี้ให้ครบนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแปล quest ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะทำ quest นี้เนาะ นะครับ quest แรกก็คือ summon หรือว่าใช้ยันอัญเชิญเนี่ย10ครั้งนะครับอันที่2ก็คือตีปลาหมึกทั้งหมด6ครั้งนะครับ อันที่3 duel 5ครั้งแพ้หรือชนะก็ได้อันที่4ก็คือเหมือนกับกดตรงแท็บพาร์ทไอ Demon Encounter นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพาไป อันที่5ก็คือเลเวล25จะได้ มิตามะใช่ไหม แล้วก็อัพตัวละครที่เกมนี้ให้ถึง5ดาวนะครับหรือ6ดาวก็ได้นะครับต่อไปก็เคลียร์มิตามะ30รอบกับไออาจารย์นะครับกับอาจารย์30รอบนะลงด้วยกัน อันนี้คืออะไร ก็คือเก็บค่าสนิทนะครับให้ครบ150แต้มซึ่งอันนี้จะต้องเยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็เลเวล35นะครับพอเคลียร์ quest ทั้งหมดครบแล้วมันก็จะเปิด quest นี้ quest สุดท้าย ซึ่ง quest นี้จะต้องเคลียร์มิตามะกับอาจารย์นะครับด่าน8แปลว่าเราจะต้องผ่านมิตามะด่าน8ให้ได้นะครับแล้วก็ไปลงกับอาจารย์นะครับให้อาจารย์แบกนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีว่าทำยังไงถึงจะผ่านได้นะครับ เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ เอาเป็น quest นี้ก่อนแล้วกันนะครับ20 ครั้งนะครับ Demon Encounter ก็คือเข้ามาตรงไอ้ตรง Encounter เลยนะครับตรงนี้ Encounter เข้ามาปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับไอ้ตรงเป็นรูปไอ้รูปหมุนๆเนี่ยนะครับรูปประตูเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันจะสามารถกดได้4ครั้งนะครับต่อวันซึ่งกดทั้งหมดประมาณ5วันมันก็จะได้ของเนี่ยมันจะมีของสุ่มขึ้นมาเป็นจดหมายเป็นกล่องอะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาตอบคำถามนู่นนี่นั่นนะครับถ้าตอบได้ก็ได้ของรางวัลนะครับ กดแบบนี้4ครั้งทุกวันทั้งหมด5วันเราก็จะได้20ครั้งแล้วนะครับ ก็จะได้ quest เมื่อกี้ไปนะฮะอ่ะ ต่อไปนะครับสำหรับการผ่านด่านนะครับ เวลาเรา เลือกอาจารย์นะครับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เวลาขอตัวแบกอาจารย์พยายามเลือกเป็นตัว damage นะครับซึ่งตอนนี้อาจารย์ของผมก็คือตัวผมเองเป็น ID หลักนะครับ ID หลักผมเอาอาชูล่ามานะครับเวลาลงมิตามะหรืออะไรเงี้ยนะครับเวลาผ่านด่านปึ๊บปึ๊บนะครับเห็นปะตอนนี้ผมลงถึงด่าน10ด่าน11แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมมี ตัวละครของอาจารย์แบกนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาปั้นทีมลงข่าวลับกันถูกไหม อันดับแรกนะครับ พวกข่าวลับทุกด่านเลยนะ ทุกด่านนะครับเราต้องลงด้วยตัวเองนะครับลงด้วยตัวเอง ลงให้ถึงประมาณสักด่าน5หรือด่าน6เป็นต้นไปนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยพยายามลงด้วยตัวเองประมาณด่านที่1ถึงด่านที่5หรือ6นะครับ ทุกด่านเลยนะครับซึ่งทีมที่เราจะลงก็คือทีมง่ายๆนะครับอย่างสมมติผมจะเล่นด่านนี้ใช่ไหม ผมก็จะทำน้องกบมาน้องกบตัวไฟแล้วก็ คุโรมุโจซึ่งเป็นตัวฟาร์มของเรา damage ค่อนข้างจะแรงนะครับ ด่านที่มี เหรียญทองนะครับที่ได้เหรียญทองเราสามารถเปิด buff เหรียญทองตรงนี้ได้นะครับเราจะได้เหรียญทองเพิ่ม 100% นะครับ กบวิ่งปุ๊บ ตัวนี้ก็ปล่อย skill ไปธรรมดา ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะปล่อยเป็น skill ธรรมดาก่อน เราจะได้ผ่านง่ายๆ เนี่ย ลงอย่างเงี้ยทุกด่านเลยนะครับให้ถึงประมาณด่าน5ด่าน6จนกว่าเราจะลงไม่ไหว นะครับ ลงไม่ไหวลงแล้วยังไงก็แพ้นะครับก็จะปล่อยไว้ก่อน นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ยังไหวอยู่นะเพราะว่าคุรุมุโจเราแรงนะครับด่านแรก ของขวัญได้มาปุ๊บเห็นปะ 20,000 นะครับ ได้จาก buff จริงๆเราต้องได้ 10,000แต่ว่าเราได้จาก buff ด้วยนะครับเนี่ย50หยกเนี่ยเยอะนะสำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าเยอะนะครับ ลงไปลงไปนะฮะ เนี่ยแค่นี้นะครับ ลงไปจนถึงด่าน5ด่าน6ไหวด่าน7ก็ไหวก็ลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ตัวละครผมมีคุโรมุโจ จริงๆคุโรมุโจตัวเดียวมันก็เล่นได้นะเนี่ยด่านเนี้ย มาเห็นปะแค่กบวิ่งแล้วก็คุโรมุโจหวดก็ชนะแล้วนะครับตอนนั้นคุโรโจตัวเดียว6ดาวก็ได้ตัวอื่นแค่2ดาว3ดาวก็ได้ครับ เพราะเราจากหลักเราใช้แค่นี้ เห็นปะมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย นะครับตัว damage เรายังมีอยู่เห็นปะ ตีต่อปึ๊บเรียบร้อย ชนะ นะครับเดี๋ยวพาไปดูมิตามะคุโรมุโจว่าแรงขนาดไหนจริงๆมันก็ไม่ค่อยแรงนะมิตามะแบบผู้เล่นใหม่เลยนะครับ มาตรงที่ยิงมิแล้วกันนะครับ คุรุมุโจผม เลเวล skill ยังไม่อัพเลยนะครับ มิตามะประมาณนี้ พูดเงานะครับ ภาพรวมมิตามะ critical 35% เอง ยังไม่ถึง 40 เลยนะครับ แล้วก็ crit damage 261 ถือว่าเยอะอยู่นะครับ บวกจริงคือบวก 25 เองนะครับ เห็นปะ stack แค่นี้เองนะครับ cri ก็ไม่ร้อยด้วยนะฮะ skill ของพี่แกเนี่ย skill 3เนี่ยมันจะบวก critical 50% อยู่แล้วนะครับ บวกกันไปก็ไม่ถึง100แต่เกือบ100แต่พอหวดมันก็แรงอยู่ถ้าเป็น 6 ดาวนะครับ นี่ skill ไม่เต็มนะครับ ต่อไปนะครับ พอเราลงพวกเนี้ยนะครับ จนถึงประมาณด่าน 5 ด่าน 6 แล้วนะครับ เนี่ยสมมุติด่านนี้ผมถึงด่าน 6 เลยใช่ปะแล้วผมลงต่อไม่ไหวนะครับ เราทำยังไงต่อนะครับ เราก็จะเล่นแบบนี้ ใช้ทีมคล้ายๆทีมเดิมนะครับ แล้วก็เอาตัวของอาจารย์มาแทน ตัวของอาจารย์จะเป็นตัว damage หลักอยู่แล้วนี่ซึ่งตัวอาจารย์ผมเนี่ย ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็คือตัว ID หลักผมนั่นแหละนะครับลองเล่นดู ตึ๊บเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆ damage ก็จะแรงหน่อย ยกเว้นจะเจอทีมที่แบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสะท้อนนะครับ ถ้ามีสะท้อนก็ต้องเอาตัวชุบมา หรือว่าเอาชูเทน SP เป็นตัวเปิดก็ได้นะครับ ถ้ามีชูเทนก็จะกันสะท้อนได้ หรือไม่ก็เอาไปลงด่านที่มันไม่มีสะท้อนก็ได้เนี่ยเห็นปะผ่าน easy เลยเห็นปะ ซึ่งตัวอาจารย์สามารถยืมได้ประมาณ 15 ครั้งต่อวัน เราก็เอามาลงด่านเก็บด่านเก็บด่านไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ประมาณด่าน 9 หรือด่าน 10เนี่ยอาจจะลงไม่ได้ นะครับ ด่าน 7 ลองดูก่อนนะ ซึ่งวันนี้หลักๆเนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาของเลยนะ ของเลเวล 40 นะครับ นี่ยังลงได้อยู่นะปึ๊บ ลงอย่างนี้ไปเรื่อยเก็บของ ตุ้มเรียบร้อย 40,000 นับแรงมาก ถ้าอาจารย์ของแรงเราก็เล่นแรงไปด้วย หลักๆยืมโอทาเกะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าเบอร์หนึ่งก็ยังเป็นอาชูล่าอยู่นะ แรงมากนะครับ เนี่ยผมตัวธรรมดาตัวของผมเนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้เลย เป็นแค่ตัวเปิดนะครับ แล้วให้อาชูล่ากระโดดเหยียบเนี่ยเห็นปะเกือบตายละ เรียบร้อย ตุ้ม เกือบตาย ปรับเรียบร้อยนะครับ เห็นปะด่าน 7 ง่ายๆเลยนะครับ ได้ของมาแล้ว หลังๆก็ให้อาชูล่าแบกได้ยันแล้วเห็นปะ เก็บของง่ายๆนะครับ ต่อไปด่าน 8 ด่าน 8 ได้กรอบนะครับ ลองดูว่าด่าน 8 ยังยืมตัวได้ไหม หรือว่ายืมตัวไม่ได้ ด่าน 8 ยังยืมได้อยู่นะ หรือว่าเป็นด่าน 9 หรือเปล่า อุ้ยมีเนนด้วยอ่ะ อาจจะไม่รอดก็ได้นะ เพราะว่าเนนมันมีสะท้อนนะครับ ตุ้ม โอ้ไม่สะท้อนนะครับ ไม่มี passive น้องหมาต่อ ปึ๊บเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าทีมเราจะสามารถยืมตัวอาจารย์ได้ไปถึงด่านไหน เนี่ย easy เลย ปึ๊บ ดึง โอ้โห เห็นปะเรียบร้อยนะครับ เก็บไป1ช็อต แต่รอบนี้แหละอาชูล่ามันจะไอ้นี่เอง มันจะฆ่าเพื่อน ปึ๊บ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่า damage ของมันเนี่ย ก็ทำลายอีกฝ่ายได้เหมือนกัน แค่ยืนอยู่ตัวเดียวได้ก็โอเคแล้ว วิแต่ชูเทนมันจะเก็บของเราไหวหรือเปล่า เปิด skill พี่เล่นก่อน โอ้พี่เล่นเอาเรื่องอยู่นะ แต่ stack มันก็7แล้วนะ จะทันเปล่า นี่คือข้อเสียของอาชูล่านะครับ โอ้โห โลไปครับ เปิด skill ก่อน ปึ๊บ buff ขึ้นมา ตุ้มเรียบร้อยนะครับ ฉิวเฉียดเลยนะ ลงมาได้ถึงด่านนี้แล้วนะครับ ด่าน8โอเค เดี๋ยวดูด่าน9ก่อนว่าด่าน9สามารถลงไหวไหม ถ้าด่าน9ลงได้ ก็ลง ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราปั้นทีมสลับของเรา ปึ๊บ ใช้ได้ปะอุ้ยใช้ได้ด้วยอ่ะ อุ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เฉยเลย อ่ะ ลองดูครับว่าไหวปะถ้าได้นี่คือเราจะได้ตัวละคร เราได้มาดามฟรีๆเลยนะ แต่ว่าด่าน10น่าจะไม่ได้นะ ถ้าผมแบบ คำนวณไม่ผิดนะ เนี่ยเราเปิด skill ฟรีไง อดเลยนะฮะ มีสะท้อนด้วยอ่ะ อาชูล่าเราน่าจะโดนสะท้อนตายนะ ถ้าเกิดว่าโดนอาชูล่าสะท้อนตายแล้วก็จะใช้คินาระ หรือว่าเป็นตัวตีเดี่ยวที่แรงๆนั่นไงหายจริงด้วย นะครับ เปิด skill คินาระ กับตัวแทงแทน พี่เลนนะครับ เป็นตัวแจกโล่เอาไว้แทงได้นะครับ แล้วก็เอาตัว damage ตีเดี่ยวๆแรงๆมาสักตัวหนึ่งเป็นน้องไก่ เป็นคินาระ เป็นจูเทน เป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ มาเล่นกับพี่เลน หรือว่าน้องโค้ยแทน โอ้โห แรงอยู่นะเนี่ย buff ไป ให้พี่เลน buff โลถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไฟพร้อมนะครับ อุ้ยน้องหมาก็กระโดดแรง เอาเรื่องนะเวล40เนี่ย โอ้โห พี่เลนจะต้านไหวไหมเนี่ย รีบๆ buff หน่อยนะน้อง เนี่ยจะทนไม่ไหวแล้ว buff โอ้โห 1ช็อต ดีนะพี่เล่นแบบ buff โล่แรงเห็นปะ นะครับ ถ้ามีน้องโค้ยก็ใช้น้องโค้ยก็ได้ buff โล่ได้เหมือนกันนะครับเผื่อ buff โล่แรงแรงกว่าได้ เพียงแต่ว่า skill มันไม่เก่งเหมือนพี่เลนเฉยๆพี่เลนจะมี buff เพิ่มโจมตีด้วย ตึ๊ดตึ๊บ
ありがとう。
อ๋อ ถ้าเอา skill ไม่เต็มมันก็จะไม่มี skill ใช้ นี่เองใช่ไหม โอ้โหฮิว10,000แรงนะเนี่ย ฮิว10,000ถือว่าแรงมาก ต้องอัพ skill เต็มนะถึงจะใช้ combo ได้ดี ดูถ้าจะไม่ผ่านนะครับเนี่ย ไม่ผ่านจริงด้วย อ่ะผมขอกดออกกันแล้วกัน เดี๋ยวไปปั้นทีมก่อนนะครับ วางแผน อ่ะแต่ว่าได้ถึงด่าน8นี่ถือว่าโอเคแล้วนะ เก็บด่าน9ไว้เดี๋ยวรอปั้นทีมแข่งกว่านี้แล้วมาลงก็ได้นะครับ เก็บอย่างเงี้ยถึงด่าน8ด่าน7ด่าน8ทุกด่านอุ้ยของก็ได้เยอะอยู่นะ ได้หยกได้เป็นร้อยๆเลยแต่ละด่านนะครับ อันนี้คือวิธีการเก็บข่าวลับนะครับ ของเลเวล40 ขึ้นไปกำลังดี ถามว่าทำไมต้องเป็นเลเวล40 เพราะว่าเลเวล40 เนี่ยเราจะปลดไอด่านนี้นะครับ ไอของอันนี้โปรโมทนะครับ โปรโมทตัวละครปุ๊บ มันจะมีระบบนี้เข้ามานะครับ ซึ่งระบบเนี้ยผมก็ทำคลิปไว้สอนไปเรียบร้อยแล้ววิธีการใช้งาน มันจะเป็นระบบการอัพเลเวลตัวละครแบบง่ายๆนะครับ เวลาเรามีของหรืออะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ เราสามารถขึ้นได้เลยนะครับ เห็นปะกดปุ๊บขึ้น4ดาวได้เลย 5 ดาวก็ขึ้นได้เลยนะครับ มันง่าย เราสามารถใช้ของอย่างอื่นมาเสริม EP ได้ ไม่ต้องฟาร์มอย่างเดียว มันช้านะครับ ผมถึงได้ปั้น 6 ดาวมา 2 ตัวแล้ว แต่ว่ามิตามะเนี่ย ผมยังไม่ได้อัพ skill ตัวใดเลยนะครับ เก็บไว้อยู่นะครับ อ่ะ ซึ่ง หลักๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับสำหรับเลเวล40 อย่างแรกเลยนะก็คือ เราจะต้องทำ quest พวกนี้ให้ได้ครบ 100 แต้มทุกวันนะครับ เพื่อจะได้หยกด้วยได้ของฟาร์มด้วยนะครับ แล้วก็ไอแต้มฟาร์มเนี่ยก็เอาไปฟาร์มพวกเวลอะไรอย่างเงี้ยให้ถึงเวล40 ให้ถึงเวล60ไวๆนะครับ แล้วก็พยายามนะ ถ้าทำได้นะครับ ก็มาทำ quest guild เอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ย quest guild อะไรเงี้ย ของอะไรที่แบบเราพอมีเนี่ย ก็เอามาลงนะครับ หรือไม่ก็หาเพื่อนฟาร์มจากในกิลก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาแต้มกิลเนี่ยมาซื้อของจากในกิลเนี่ย ผมมี 131 ใช่ปะ เนี่ยเราก็ซื้อยันซื้ออะไรอย่างงี้ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องมี 500 แต้มก่อน เราต้องช่วยในกิลให้ครบ 500 แต้มก่อนนะครับ แล้วก็มาขอชิ้นส่วนตรงนี้ทุกวัน ตัวที่เราต้องการผมอยากได้ซากุระใช่ไหมผมก็มาขอซากุระไว้ นะครับ จากใน guild quest ซิลนะครับ ทำ อะไรที่มีหยกก็คือทำหมด อะไรที่มีทองก็คือทำเพราะว่าเราต้องใช้เยอะนะครับ แล้วก็ กิจกรรมผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เพราะว่ามันต้องทำอยู่แล้ว ระบบ summon นะครับ ผ่านไปเพราะว่าเราไม่ค่อยมีอะไร summon อยู่แล้วเนาะ ยกเว้นจะเป็น raid ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา ก็ว่าค่อยว่าอีกทีนึง นะครับ ไปตรงพวกด่านพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ก่อนเนาะ พยายามปลดพวกเนื้อเรื่องออกให้หมดนะ พวกเนื้อเรื่องพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะได้หยกได้อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ พยายามปลด แล้วก็ dispatch นะครับ พยายามลงตรงนี้ไว้ ถ้ามีซูชิเยอะๆแบบผมเนี่ยมี 5,800 เนี่ย ได้จากกิจกรรมก็ลงไว้นะครับ มันจะเพิ่ม EP เพิ่มของอะไรเงี้ย ได้ของมาด้วย มันก็ถือว่าลุ้นดี หรือใครจะเก็บเอาไว้ฟาร์มก็ได้ถ้าเกิดว่ามีน้อยนะ เนี่ยมันก็ได้ EP ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยอันนี้ได้ของได้ทองใช่ปะมันก็เหมือนกับทำ quest ซิลไป1 quest เลยเนี่ยถ้าเกิดได้ทองอะ
どの曲も
นะครับเนี่ยผมก็ลงเอาไว้
独自の意識と命を
ลงวันหนึ่งได้ประมาณวัน
持っているわ。
1-2 รอบนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งมันประมาณ9ชั่วโมง8ชั่วโมงเองนะ เนี่ยผมก็ลงไว้ ปึ๊บนะครับ ลงไว้ก่อนนะครับ ลงครบละครบทุกอันละ ต่อไปนะครับจะเป็น Area Boss นะดูดิ Area Boss พยายามมาตีทุกวันนะตอน6หลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปกดดูตรงนี้ว่าสามารถตีตรงไหนได้นะครับตีอันที่สามารถตีได้ปรับเป็นเลเวล1ก็ได้นะครับแล้วก็ตีไปถามว่าทำไมต้องตีอันนี้ตรงนี้คือแหล่งฟาร์มหยกของเรา เราจะได้หยกแดงตรงนี้วันละ20หยกฟรีเลยพร้อมๆกับ quest นะครับถ้าเราได้ตรงนี้จาก20หยกทุกวันแล้วก็ได้จาก quest ที่เราแบบเก็บแต้มได้100ทุกวันก็จะได้40หยกทุกวันนะครับถ้าใครซื้อแพ็คไอ666ด้วยก็ได้วันหนึ่งอ่ะวันละ20หยกก็จะกลายเป็น60หยกนะครับ24ชั่วโมง แล้วก็ได้จากการทำ quest ซิลนู่นนี่นั่นอาจจะมี30หยกนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาวันหนึ่งก็เป็น100นะครับรวมแต้ม PVP ได้จากอะไรนะ Draft Duel นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหาจริงๆมันก็ได้เยอะนะแหล่งหาหยกหาของเนี่ย นะครับแนะนำว่าให้ฟาร์มถึงเวล60ก่อนแล้วค่อยมาฟาร์มเวลตัวละครก็ได้หรือว่าจะไปฟาร์มมิตามะต่อนะครับเห็นปะถ้าผมกดรับของปุ๊บ5หยกนะครับรับอีกได้5หยก รับอีกได้10หยกเป็น20หยกเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมมากดแชร์ตรงนี้ด้วยนะสามารถกดแชร์ได้นะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ1ครั้งจะได้อีก20หยกต่ออาทิตย์นะครับ อ่ะฟาร์มปุ๊บเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ผมจะปล่อยผ่านก่อนนะพวก EVO อย่างเงี้ยอย่าลืมมาปลดด่านเลยนะพอปลดด่านปุ๊บหลังๆมันจะได้ของนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ผมก็ปลดไปแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะได้ทุกด่านหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้ด่านนี้ผมปลดถึงด่าน10ด้วยตัวละครของอาจารย์นะครับ ประมาณนี้ พอ นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับซึ่งอันนี้นะครับ ใครอยากจะได้ skin ตัวละครนะครับเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะมาตีได้ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดเนาะมันเหมือนจะปิดอยู่ปะ เลเวล40ใช่ไหม totem level 40โอเคต้องไปอัพไอตัวพวกสัตว์ของไอเนี่ยของโอเมียวอย่างเงี้ยสมมุติจะลงตัวไหนใช่ปะเราก็ต้องไปอัพสัตว์ของโอเมียวก่อนนะครับ ตรงไหนนะ status นี่ enchant ตรงนี้นะครับไอมีตามะเกลือๆทั้งหลายเนี่ยพวก1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวอย่างเงี้ยก็เอามาอัพให้มันกินนะ พวกเนี้ยนะครับ เอาให้มันกินมันจะได้ขึ้นเร็วๆนะครับของเซเมอย่างเงี้ยสมมุติเราใช้เซเมบ่อยๆก็อัพตัวที่เอาบ่อยๆก่อนก็ได้นะฮะ ปึ๊บสมมุติมันอัพได้เท่าไหร่40ป่ะน่าจะ40นะผมลองอัพถึง15ก่อน ปึ๊บ 15 เรียบร้อยนะครับ status เพิ่มขึ้นเห็นปะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แถม skill อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้อัพเพิ่มด้วยนะครับของเซเม buff นี่ก็เก่งขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อน พออัพจนเลเวลตันปุ๊บเราก็ไปฟาร์มด่านเมื่อกี้เก็บเป็น skin ก็ได้ ก็จะได้ skin แบบน่ารักน่ารักมาฟรีนะครับ อันนี้เราก็มารับของเหมือนเดิมเห็นปะ ปลดประวัติทำ quest อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆ หลักๆก็คือเลเวล 40 ขึ้นไปจนถึง 60 เนี่ย มันก็จะอยู่ใน pattern นี้นะครับ กิจกรรมผมขอมาอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีสอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะนะครับ ประมาณนี้ เรื่องการหาของนะครับ การซื้อของนะครับ ตรงนี้อย่าลืมมา login ทุกวันนะ สามารถมา login ได้ ครบ 50 วันจะได้ดารุมะดำฟรีนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับ วิธีการซื้อของก็อย่างที่บอกเลยซื้ออันนี้ 1 อันนะครับ ต่ออาทิตย์ 1 สัปดาห์นี่ 66 ที่ผมบอกนี่ไงนะครับ แพ็คนี้นะครับ เราจะได้ jade นะครับ สูงสุดเนี่ยสามารถเก็บสะสมได้ 30 jade ทุกๆ 6 ชั่วโมงจะได้ 5 jade แปลว่าใน 1 วันเนี่ย 24 ชั่วโมงเราจะได้ทั้งหมด 20 jade ซึ่งสามารถสะสมได้สูงสุดก็คือวันครึ่งแล้วมันก็จะตันแค่ 30 ต้องมากดรับเองนะครับซื้อไป ปึ๊บเสียไปเลย 666 แต่ว่าเราจะได้เนี่ยถาวรจะได้ทุกๆวันเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าเกมมากดรับตลอดนะ ซื้อไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ PVP อุ๊ยม้าดำซื้อไปนะครับ มีแต้มเหลือ ตรงนี้นะครับหลักๆผมจะแนะนำให้ซื้อเป็นพวกยันหรือว่าม้าดำถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดยันก็เก็บยัน ถ้าเกิดว่าอยากจะหาปั้นตัวละคร ก็เอาม้าดำก่อนนะครับ ยันมันก็แค่1ใบมันก็ลุ้นดวงอะเนาะนะครับม้าดำถ้าเกิดว่าสะสมครบมันก็ได้ปั้นตัวละครก็ดีกว่าเนาะนะครับ ส่วนแต้มตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับซื้ออันนี้ดีกว่า แต่ว่ายังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนร้านนี้นะครับ แนะนำว่าให้เก็บตรงเหรียญพวกเนี้ยนะครับ เพื่อซื้อมาดำเป็นรายสัปดาห์ มันจะรีทุกๆสัปดาห์นะ ทุกๆวันจันทร์นะครับ ซื้อมาดำเสร็จซื้อยัน ซื้อยันเสร็จซื้อมาขาวนะครับ มาขาวเอาไว้ปั้นต่อนะครับ ที่เหลือจะซื้อซูชิต่อก็ได้นะครับ แล้วที่เหลือแล้วแต่เลยนะครับ แต่4อย่างเนี้ยพยายาม fix ให้ได้ก็จะดี ซูชินี่ตัดออกไปก็ได้ มีแค่3อย่างก็ได้ นะฮะ ประมาณนี้ skin เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้ามีของก็ซื้อ ไม่มีก็ไม่ซื้อ ตรงนี้ไม่แนะนำให้มาซื้อนะ มันเปลืองนะครับ มันแพงมากๆ ไม่ต้องซื้อนะครับ ระบบมิตามาตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ตรงนี้น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ quest น่าจะครบละ ปึ๊บ quest อะไร 30 หยก อุ้ยได้แล้วนะฮะ แล้วก็เห็นไหมตรงนี้ได้อีกละ 5 หยกแรกเห็นปะไอแพ็คเมื่อกี้ที่เราซื้อได้มาแล้ว5หยกแรกนะครับ กิจกรรมพวกนี้เราทำอยู่แล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ หลักๆก็จะมีอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเรื่องของปั้นตัวละครบ้างนะครับ ตอนนี้ตัวแรกของเราคือคุโรมุโจใช่ปะตัวต่อไปที่ผมจะอยากจะให้ปั้นเนี่ย อยากให้เป็นตัวละครที่เน้นแบบว่า support ที่เน้นแบบ save ทีมมากกว่า อย่างผมปั้นพี่เลนมาเอาไว้ save ทีม แล้วก็ปั้นตัวนี้เป็นตัวแบกข่าวลับ
厳島の言い伝え、
ครับ แต่ว่าผมยังไม่ปั้น
聞いたことある？
skill นะ อ่ะตัวต่อไปที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นพวกตัว heal พวกฮิโยริโบหรืออะไรเงี้ย ตัว heal ที่ heal แรงๆนะครับ หรือว่าตัวโล่ที่มีโล่ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพี่เล่นหรืออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำเป็นน้องโค้ยก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีน้องโค้ยไหม
山うさぎ参上。
น้องโค้ยคือตัวไหน น้องโค้ยคือตัวนี้
倒したのは誰だ？
ตัวนี้นะครับ skill ที่ 3 หรือเปล่า shield 12 16 18% อ่ะ skill 2นะครับ skill นี้ แจกโล่เหมือนพี่เลนเลย แต่ว่าโล่ไม่มี buff เฉยๆนะครับ มีโล่กัน damage ได้เหมือนกันใช้น้องแทนได้นะครับ ปั้นมาได้ แล้วค่อยย้ายดาวได้เป็นตัวที่ปั้นง่ายๆ ส่วนตัว heal ก็น้องน้องนกก็ได้ heal แรงมากๆนะครับ เล่นเป็นสายเลือด เล่นเป็นสายเลือดเลยแล้วก็ critical ก็ได้นะครับ cri 100แล้วก็เลือดจะเยอะนะครับสองตัวนี้มาคู่กันก็คือเก่งมาก ลงข่าวลับก็คือโอเคอยู่นะฮะตัวละครผมมีแค่นี้เองนะเนี่ยเห็นปะ
森羅万象。
เนี่ยเป็น ID ใหม่แบบใหม่จริง ๆ นะครับ อ่ะประมาณนี้ quest field ก็อย่าลืมทำนะตรงนี้นะครับ ได้ของเยอะ แล้วก็อย่าลืมมาตีบอสตรงนี้ทุกวันด้วยนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มาตีบอสเพื่อจะได้เอาของมันจะได้เศษม้าดำด้วยนะครับ ตีบอสตรงนี้นะครับ ทุกวันเหมือนกัน จะได้เศษม้าดำนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์ที่เนี่ยนะครับ จะมีไอ้นี่มาตีด้วยเนี่ยอย่าลืมมาตีนะครับ Draft Duel นะครับว่างๆก็เข้ามาเล่นนะครับ ถ้าเงินเหลือน้อยก็ไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะว่ามันเปลือง แต่เกิดว่ามันจะมีรอบฟรีให้รอบแรกก็กดเข้ามาเล่นดู ลองศึกษาวิธีการเล่นดูนะครับ ดูตามคลิปนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ ถ้าเกิดว่าชนะหลาย ๆ ตาเนี่ย ก็จะได้หยกได้อะไรเงี้ย ได้ยันด้วยถ้าชนะ 6 ตา นะครับ อาจจะฟลุกก็ได้เนาะนะครับ เรียนรู้วิธีการนิดนึงนะครับ Battle Royale ก็มีแจกของเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่น เราศึกษาวิธีการเล่นเป็น PVP การปั้นตัวละครอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีกิลอันนี้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับกิลนะครับ ว่ากิลไหนเราอยู่กิลเลเวลเท่าไหร่ กิลเปิดไหม เปิดวันไหน ก็อย่าลืมติดตามเพราะว่าระบบกิลนี่สำคัญมากๆ แจกของดีมากๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ของผมใช่ไหมกิลนี้นะครับ เนี่ยของผมจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ใช่ปะซึ่งของแต่ละอย่างที่เราจะได้เนี่ยในเนี้ย ซึ่งก็ค่อนข้างจะดีนะ อย่างอันนี้นะครับมันดูไม่ได้เนาะ มันจะมีเศษม้าดำ เศษม้าขาว เศษม้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าได้เป็นตัวก็มีนะครับ เพราะว่ามันคุ้มมากๆ ระบบกิลร้านค้ากิลก็อย่าลืมมาซื้อของตอนนี้ผมมี 131 แต้มแล้วนะครับ จากการทำ quest นู่นนี่นั่น ผมคิดว่าดูก่อนว่าผมจะซื้อไอใบนี้หรือว่าจะซื้อเศษม้าดำดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องการม้าดำมากกว่า แต่ว่ายันก็สำคัญเหมือนกันนะครับอ่ะระบบคร่าวๆนะครับของเลเวล 40 ที่ผมจะทำก็ประมาณนี้แล้วกัน ว่างๆก็อย่าลืมมาตีตรงเขตอาคมตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยนะครับ ตีตรงนี้นะครับ เห็นป่ะมันเต็ม 30 แล้ว ก็ตีให้มันลดๆหน่อยแล้วกันนะครับทำทีมง่ายๆอ่ะผมจะลองทำทีมให้ดูสั้นๆแล้วกัน แรกๆมันตีง่ายครับ อุ้ยแต่เขาโหดอยู่นะ เห็นว่าน้อยแต่โหดอยู่นะ
みんなを照らす月になる。
อ่ะ ถ้าผมปั้นพี่เลนมาเนี่ย ผมจะเก็บเขตสบายมาก อ่ะทีมนี้แล้วกัน ยืมตัวอาจารย์มาตีได้ด้วย เห็นปะเริ่มก่อน อุ้ยนี่เวล17จริงเหรอเนี่ย โอ้โหของฟูมากเลยนะ โอ้โห damage ก็เอาเรื่องอยู่นะ ดูดิ อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ นี่ smurf เปล่า smurf แน่เลย นี่ผมยังไม่ได้อัพมิตามัสสักตัวเลย เห็นปะเป็นหมื่นอะ ตีเป็นหมื่นขนาดนี้ไม่ใช่เวล17ธรรมดานะ เป็น smurf Smurf เหมือนกัน อ่ะต้องมี skill ต้องเต็มถึงจะสู้ได้ ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะครับ นี่ดูดิ6ดาวทุกตัวเลย smurf นะครับเนี่ย 17จริงๆมันจะต้องเป็นแบบนี้ อยากเห็นปะ17คนนี้ smurf นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยมาตีเก็บได้ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่อยากลงรายละเอียดเยอะเดี๋ยวมันตั้นนะครับทำแบบนี้จนถึงเลเวล60เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาจัดทีมทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของการจัดทีมเตรียมเล่นกิจกรรม เตรียมตีบอสทีมนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าเราจะเล่นอะไรยังไงกัน ไม่อยากอัดในคลิปเดียวเดี๋ยวมันยาวสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ